แนะนำจริงๆให้ใครที่ ใช้ iPhone ซื้อมาใช้ หรือ iPad รุ่นเก่าๆที่ยังไม่ใช่ USB สี่ จะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ขึ้นมาเลย อ่ะ ต่อกับแฟลชไดรฟ์ ปึ๊บ เข้าไปที่ไฟล์ Kingston โอ้ สุดยอด เปิดรูปได้ เปิดทุกอย่างใน USB ได้ แต่อยากบอกข่าว ร้ายเล็กๆว่า ไม่สามารถใช้กับ external hard disk ได้ ไฟจ่ายไม่พอ แถมความสุดยอดอีกอย่างหนึ่งคือถ้าต่อกับเมาส์ไฟติด โอ้ เป็นไงล่ะ นี่มันคอมชัดๆเลย คอมจริงๆจ้า